เว้ย
โอ้ย โอ้ย สดชื่นจังวะ
แต่ละคนอยู่ไสล่ะ พาไปซื้อของแหน่เป็นหยังล่ะ อยู่ไสล่ะ
แดดร้อน คือบ่ไปเอง
แดดร้อนมันก็สิเป็นหยังก็ขี่รถตั่วบ่ได้ย่างเอา มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้ พาไปบ่ได้บ่ มันยากแรงบ่เดี๋ยวนี้
ไปก็ไป
ไปก็ฟ้าว มันสิมาฮิฮิอยู่นี่ บัดกินคือกินเป็นตายแท้
โอ้ จ่มดีแท้
แดดก็แฮ่งแต่ร้อน จักไปกินเหล้ากินเหล้ามาแต่ไส ก็คือจั่งหว่างไปก็คือจั่งดีดีอยู่
เออ
ไปลักกินมาแต่หม้องใดกำลังออกฤทธิ์บ่นี่
ธรรมดาล่ะ
แฮ่งแต่ร้อนแฮ่งแต่แดด ขี่รถก็บ่รู้จักเบิ่งน้ำมันให้น้ำมันเบิด โอ๊ย
เจ้าของตั่วขี่คือบ่เบิ่ง
จักแม่นบ่ได้ดั่งใจบ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง สิไปขายร้านของห้างเขาก็บ่ซื้อ จักมันเอาไปไว้หม้องใดน้อ อื้อ คือมาสูนแรงแท้ผัวนี่ คือมาสูนแรงแท้ เว้ย
โอ้ย
จักเอาไปถิ้มไว้หม้องใดน้อ
เจ้าก็โพดเนาะ
เมือเอง
โอ้ย เจ้าก็โพดเนาะ เฮ็ดบาปข้อยโพด ว่าแล้วว่าถีบข้อยลงรถ โอ้ย มันละหมาดอกแนวนี้ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่บ่สร้างอิหยังเลยเนาะ ท่าด่าแต่ผัว เดี๋ยวกูสิล้างแค้นมึงอีกมึงจักดอก ปะโถ่เอ้ย